เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมือถือจะช้าใช่ไหมครับวันนี้เรามีวิธีแค่เรามีแอปหนึ่งที่เราใช้เข้าไปดูเลย
Okay.
เข้ามาที่หน้าแรกแบบนี้ครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store เลยครับ กดเข้าไปเลย แอปนี้ใช้แล้วไม่กระตุก พิมพ์เข้าไปเลย พิมพ์คำว่า Game Booster นะครับ พิมพ์ Game Booster ให้เราจิ้มตัวหนังสือข้างล่างนะครับ
Okay.
จิ้มเข้าไปเลยหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดกันนะครับแต่ผมดาวน์โหลดแล้ว ผมจะกดเปิดเลย แอปนี้จะมีโฆษณามาเยอะนะครับ ผมใช้แล้วเกมลื่นจริงครับให้ทุกคนสังเกตผมจิ้มครับ จิ้มเลย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เวลาทุกคนจะเอาภาพให้มันสวยขนาดไหนทุกคนก็เลื่อนเข้าไปเลยแต่ผมไม่เลื่อนนะ สเปคเครื่องผมช้าผมไม่เอา มันจะเป็นแบบนี้ให้เราเลือกที่ 90 FPS ครับ แล้วข้างล่างก็ไม่เอานะผมจะเอาแบบเดิม กด next เลย รอมันก่อนนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะมันจะมีโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ต้องให้คุณผู้ชม รอก่อนนะครับ
Okay.
เป็นแบบนี้กดกากบาทออกเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้ให้ทุกคนกดไปที่กากบาท แล้วให้ทุกคน กดไปที่นี้ ให้ตัวแอปเราบูตก่อนนะครับผมมันจะบูตให้เราเอง รอมันก่อนนะครับผม ผมจะตัดตอนที่มันรีบูตเสร็จนะ
No.
พอเสร็จแล้วมันจะมีโฆษณามาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ให้ทุกคนกดออกเลยมันจะเป็นกากบาทให้นี่เนี่ย ซ้ายมือกดเลยให้กดกากบาทออกเลย กดไปที่กากบาทออกเลย ให้ทุกคนสังเกตผมจิ้มนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องให้ทุกคนเลื่อนสีขาวให้เป็นสีเขียวนะครับเลื่อนเข้าไปเลย มันจะเป็นหน้าตาโฆษณา ขึ้นมาอีกนะครับกดกากบาทออกเลย แล้วกดออกนะครับ ให้เรากดตรงบวก เวลาเราจะเล่นเกมไหนเราก็กดเปิดเลยนะ ผมจะเล่นเกม Free Fire ผมก็เปิดเกม Free Fire เล่นเสร็จแล้วกดออกเลยครับ ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปในเกมเลย ก็ต้อง รอให้มันทำงานก่อนนะครับผม รอสักครู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับ Let's go.
Young Ting, you going crazy.
Oh no, no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. No, I thought that I died. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish.